ต้องไปถ่ายรูปสินค้าก่อนโหลดหลังโหลดอะไรของเขาเอง เพราะว่าของหายของไม่ครบ มันคือหน้าที่เขา แต่เราก็ถ้าเป็นการดีก็ support ลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าใหม่เลยก็แนะนำเขาไปเลยว่าเอ้ยอย่าลืมถ่ายรูปสินค้าก่อนโหลดหลังโหลดนะ ถ่ายเก็บไว้เถอะไว้เป็นโปรไฟล์อยู่ทำเว็บไซต์อะเนาะก็คือเข้าเว็บไซต์การโหลดหลังโหลดทำเป็นโปรไฟล์ได้ด้วย อย่างน้อยเป็นหลักฐานได้ด้วยเพราะเวลาไปถึงปลายทางปุ๊บถ้าของมันเสียหาย จะได้สืบค้นว่ามันเกิดขึ้นณตอนไหน ถ้าเราโหลดเสร็จสภาพตู้สินค้าเราดีไม่มีอะไร เฮ้ยไม่ใช่ที่ลูกค้าแล้วค่ะ ระหว่างทางหรือเปล่า จะได้เคลมถูกมี insurance ก็จะได้ report insurance ได้ แต่ถ้าไม่มีปุ๊บ สืบค้นละ ระหว่างทางเกิดที่ไหน Incoterm รับผิดชอบคืออะไรตรงไหน นะ อันนี้สำคัญนะ อันนี้คือ CY แล้ว CY เนี่ย shipper เป็นคนโหลดเองที่หน้าโรงงานครูโหน่งย้ำบอกแล้วนะ ไม่มีใครเห็นนอกจากหน้าโรงงาน คุณน้องมาร์คเห็นไหม เห็นแต่เอกสาร
ไม่ได้ไปด้วย
เห็นแต่ invoice packing list เห็น BL เราทำงานหน้าตามเอกสารถูกต้องไหม
หรือถ้าไปก็ไกลเรื่อง
ชิปปิ้งก็เช่นกัน ชิปปิ้งก็ไม่ได้วิ่งไปที่หน้าโรงงานด้วยก็ไม่เห็น
ครับ
เรือก็ยิ่งไม่เห็นเลย ไม่มีใครเห็นนอกจากหน้าโรงงาน เขาก็ควรจะทำอะไรให้เรียบร้อยของเขา ความรับผิดชอบตรงนี้คือ CY นะ เป็นหน้าที่ของผู้ส่งออกในการโหลดของเข้าตู้